สวยครับพี่น้องครับแต่น้อยไปหน่อยวะ อ้าวสวยสองร้อยยี่สิบห้า แปดบาทเอามาทำอะไร แสน พันเจ็ดสอง พันเจ็ดสองห้า กำไรหกพันสี่อุ้ยเจ็ดพันสองคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด มาครับผมสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เกม White Bandito นะจัดงบมา หนึ่งพันถ้วนถ้วนครับไปเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่เสือด้วยนะ เข้าฟรีเกมโคตรไว สวยงามมาก ไวมาก bet สิบนะครับเปิดมา bet ลัก หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนเออ ไม่ได้กะเล่นสูตรอะไรนะครับแต่มันฟุกไป ตรงกันพอดีครับสวยงามแปดสิบสองบาทตัวคูณน้อยไปหน่อย ตัวคูณน้อยน้อย อีกสิบหมุน เพื่อนๆคนไหนนะครับมีสูตรแนะนำก็สามารถแนะนำได้นะใครมีเทคนิคใครอยากให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไหลได้ สวยสวย สวย ไหลไปโอ้โห สิบไม่หล่นมานะครับ จบเลย เก้าหมุน แปดหมุน หนักหนัก หนักหนัก เออน้าผีมาแล้ว สวยครับพี่น้องครับแต่น้อยไปหน่อยวะ อ้าวสวยสองร้อยยี่สิบห้า แปดบาทเอามาทำอะไร เหลืออีกเจ็ดหมุน ห้าสี่สามจุดห้าศูนย์ อีกเจ็ดหมุนครับทุกคน เอา ไหลไปครับหืม ไม่ไหลให้หน่อยวะ แจม ได้กีตาร์มาสวยงามครับ เจ็ดห้าหูหูดอกนี้เจ็ดเคเต็มเครื่องเก้าร้อยแปดสิบหกบาท อีกสามหมุนสุดท้าย กำไร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว เดี๋ยวเราออกไปเล่น bet ห้าสิบเลยนะ bet ห้าสิบเลยนะ สองห้าหนึ่งหก ไปครับ bet ห้าสิบ อืมเข้าฟรีเกม bet ห้าสิบอู้หูออกมาไม่เข้าเลย แจม จำจัดจำจัดไปครับ บาย โอ้นิดเดียว เฮ้ยฟรีในฟรี ฟรีในฟรี ฟรีในฟรี ฟรีในฟรีอีกตัวเดียว bet ห้า ไม่ถึงแต่ได้ก้อนโตครับกำไร สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม แล้ว ฟรีในฟรีช่างแม่ง แตกก็พอ สวย ไม่ไหลไปวะ แปดหมุนสุดท้ายครับ แปด พันเจ็ดสอง พันเจ็ดสองห้า กำไรหกพันสี่อุ้ยเจ็ดพันสองห้าสิบห้าเย็ดเค ไหลลืมแล้วมึง โอคิวมานะมึงกูบอกเลยว่า บรรลัยอ่ะแต่เสือกไม่มาแถวหนึ่ง ก็เลยไม่บรรลัยนะครับ แต่เหลืออีก หกหมุนนะอุ้ยฟรีในฟรีเข้าจริงด้วย อ่านะพี่ให้ฟรีในฟรีครับทุกคน เป็นสิบหกหมุน บวกไปอีกสิบ สิบสองเลยว่ะเย็ดเค สิบแปดแจม คูณสิบเจ็ดด้วยถ้าแตกยังไงก็ก้อนโต โอ้ถ้าแตกแบบนี้ไม่ไหวว่ะ กำไรเก้าพันละ เอาสวยดิ สองสองแปดศูนย์กำไรหมื่นหนึ่ง กำไรหมื่นหนึ่งนับผีมาเองเย็ดเคกำไรหมื่นสาม เหลืออีกสิบสองหมุน เฮ้ยดอกหนักเว้ยวันนี้นะผีจ่ายดีจัดเออลืมบอกเลยที่เข้ามาเล่นนะครับตอนนี้นะตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบห้าอัตราการแตกแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ อัตราการแตกมันเยอะมากก็เลยเข้ามานะครับ สองทุ่มสิบห้านะตอนนี้ไปบวกลบเอา หมื่นสี่มีแน่ เผลอหมื่นห้าว่ะ หมื่นหก ไม่ถึงขาดอีกสามร้อยยี่สิบสอง หมื่นหกหมื่นหกต้องมาแล้วล่ะ อืมนะผี หมื่นหกสามบาทกำไรนะทุกคน โอ้แต่เจ็ดสิบบาท หมื่นเจ็ดไป หมื่นเจ็ดไป แจมสองสองห้าหมื่นเจ็ดไป สองหมุนสุดท้าย แปดสิบบาท มาทีสุดท้ายครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดหนึ่งร้อยพอละเลิกเลย ไม่ไปต่อแล้วหมื่นเจ็ดแล้วไม่รู้เล่นต่อเพื่ออะไร สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมสั่นกระดิ่งและแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ